ที่กูทำเหี้ยอะไรก็ไม่พีคว่ะ
ออกไปแล้ว
โดดโดดหน้าต่างไม่บอกไม่เอา
เหี้ยเดี๋ยวนี้ปากดีนะแม่
วันนี้นี้ไม่ได้แข่งเหรอพี่
แข่งพรุ่งนี้
ไม่เดี๋ยวพาขับกูรู้ขับกูตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะล้มจะหนึ่งไม่หลบวะ
นี่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเหรอพี่
เข้าดิวันนี้มีกิจกรรมดูไว้ด้วยมันเซิร์ฟแตกอยู่ นอนทำเหี้ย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 อะไรไอ้สัตว์นอนเหรอ
ที่เดินนะ
ตามไปเลยเลยพี่
นี่พี่พูดอย่างนี้คือพี่ยิงเองเลยเหรอ
เปล่าไอ้ปาล์มยิง
โอ้ย
หมันเขี้ยว เวลาดูมันยิงกันดูยิงเข้าแล้วเกิน ปาล์มโชว์ให้ดูเลยนักแข่งเอเป็นไง
เรียกเด็กมานั่งด้วยตอนแบบว่ากิจกรรมแก๊งได้ป่าวะ
มองเหี้ยเลยอ่ะมึงเย็บแม่ลน
เอ้าไอ้เหี้ยเก้าอี้กูหลุด
เฮ้ย เฮ้ยมาดิ
ตามไม่ได้พี่ตามเล่นเลย
ยังไงน้องมาดิ
อัปเดตได้ป่ะ แต่ว่าคงไม่อ่านหรอกทำ quest จะมีได้ได้การ์ดสองแบบ
ครับผม
แบบหนึ่งแลกเงินจริงได้แบบหนึ่งแลกกาชาได้
ครับผม
ว่าใช้จำนวนเท่าไหร่
แล้วถ้าแบบไหนผมจะแลกแลกใจแกได้ป่ะเพื่อน
ที่เราไปกันสองคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โกดังพี่ปาล์มในโกดังในโกดัง
ตรงตรงใจ
มึงเป็นคนที่ทำให้กูภูมิใจในตัวมึงเสมอเลยนะไว้ก๊อฟจริง
กาชาไปยังเนี่ย
เอาไปแล้วพี่
พวกมึงสองคนยังเสี่ยวเหมือนเดิมเลยว่ะ
แล้วมึงอยากเสียบอะไรนะ
เอ้ยก๊อฟเอาหน่าถ้าเฟี้ยวแล้วเป็นแบบมันกูว่าเราเสี่ยวดีกว่าเพื่อนจริง
เดี๋ยวบุกห้องแม่งเลยดีกว่า
ก็มาดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ก็มาดิไอ้สัตว์
เดี๋ยวบุกห้องแม่งเลย
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟขอบคุณครับ
หมายถึงว่าบอลมาบุกห้องกูเหรอไอ้ก๊อฟหมายถึงว่าบุกห้องกูเหรอ
พี่ก๊อฟแล้วของหนูอะ
โอ้หมดแล้วที่สองคนมันก็หมดแล้วเว้ย
เชื่อเชื่อของหนูเฮ้ยขวาขวา
จริง
ขวามือบนครับ
หนูหมดอะหนูไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้หนูไม่ทัน
เจ็บแล้วพี่ปาล์ม ตัว
พี่ใช้เมาส์
มาดิ
ตัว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 เจ็บแล้ววิ่งไปทางโกดัง โกดังเข้าไปแล้วพี่
อุ้ยแม่นะ เดียว
เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้
ปาโมโหจังวะ
ผมไม่โหดพี่ถ้าโหดช็อตนี้ต้องได้ละ อีกชุดแรกไม่โดน ต่อปะต่อปะ
ตาดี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 
อีกสักเกมอีกสักเกมไอ้เลดอะ
เทลีเทลีอุ้ยเย็บบอลไอ้เหี้ยเซ็งไหวแม่กับแพทินัมเฉย
อุ้ยเย็ดมอนเซ็งว่าจะจะไดมอนด์เฉย
ผมมึงไอ้ตัวไดมอนด์แหละมึงเล่นอย่างเงี้ย มึงมึงเล่นโหดขนาดนี้มึงต้องไดมอนด์แหละเอาจริงอะไม่น่าจะมาเกิดกลัวพวกโกกับโกโกแพทินัมต้นๆเนี่ยพวกพี่หรอก
เฮียมันรู้สึกว่ายังแข่งได้อยู่วะยังไง รู้สึกถึงความโหดเหี้ยม
สิริอย่าตลกให้มาก อ่ะไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่จ้าอยู่จ้าฟังทุกคำแหละแต่หนูไม่พูด
อ๋อพูดไม่ทันเหรอ
ใช่พูดไม่ทันค่ะ
ตลกอะไรอ่ะ
อ่าเย็ดแม่มาเดียว
หยอกหยอกหยอก
ไอ้เฟิร์สสรุปเป็นยังไงเนี่ยวัยรุ่นกัดมันยังเนี่ย
นี่การมัน
ยังไงเนี่ยไอ้เฟิร์สสรุปผสมพันธุ์ยังเนี่ย
ไม่ผสมพี่พี่โอ้โห
เอาเองวะ
เนี่ย
จะเอาไงเนี่ยไม่ขาดหนึ่งนะ
พันหนึ่งเหรอ
ไปผสมพันธุ์เลยเชื่อพี่ดิกัดมันไปรุ่นกัดมันเดินไปเดินไปไวแบบวัยรุ่นกัดมันเลย
ไม่ผสมพัน
เดินไปสะกิดไหล่ก่อนเลยแบบเอ้ยนี่งื้อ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 เองทำท่าเลยเองทำท่าเลยงื้องื้องื้อ
ยังไม่ทำบ่อยอะดิ
ใช้คำว่างื้อเลยเหรอ
เออไอ้เฟิร์สวัยรุ่นกัดมันน้อง
พี่เดช
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพี่แบงค์เขาหน่อย
อะไรเหรอ
เขาแนะนำ
ไหนพี่แบงค์ทำใหม่ดิพี่เราจะผสมพันธุ์ทำไมนะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปปุ๊บสะกิดสะกิดตรงข้อศอกนะปุ๊บสะกิดกิ๊ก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 งื้องื้อหามองงื้องื้อวัยรุ่นกัดมันวัยรุ่นกัดมันน้อง ไอ้น้องรับรองผสมพันธุ์แน่นอน พี่แบงค์ confirm ผสมพันธุ์แน่นอน
พี่เดชรู้ว่ารู้ว่าพี่เดชรู้ว่า
งานถนัดเขางานถนัดงานถนัดงานถนัด
พี่เดชรู้ว่ารู้ว่ารู้ว่า
ใช่ได้ใช่ได้
พี่บอกอะไรไปอะไรที่มันแนะนำไปมันทำมาหมดแล้วนะพี่
ใช่ไอ้
ก็ผมบอกแล้วก็ผมบอกแล้ว
มันทำมาหมดแล้วแล้วมันมาพูดเล่น
เออต้องให้พี่ต้องให้พี่เดชรู้
ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำมันไม่รู้อยู่แล้วเรื่องแบบ
พี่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 บอกอ่ะพี่พี่ขอถามหน่อยว่าคนดีๆอ่ะคนอ่ะคนเราเนี่ย เวลาจะแบบ เออเวลาก็คุยเล่นกับแฟนมันไม่ผิดหรอกเว้ยแต่แบบ ถ้าแบบว่าถ้าแบบมึงบอกว่า คืนเนี้ยมันพิมพ์หาแฟนเนี่ยคืนเนี้ยพี่จัดหนูแบบนี้ให้กระเฮี้ยนกระหือรือ พี่ดูไอ้เฟิร์สพี่ว่า
เออ
พี่จะจัดการหนูอย่างสัตว์เดรัจฉาน
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
เอาแบงค์ไอ้เหี้ย
ไม่พูดเล่น
เอาจริง
ไม่พูดเล่น
ไปกูเล่นกูเล่น
พี่เดชอันนี้หนักหนักหนักกว่างื้องื้ออีกนะเนี่ย
โอ้โหแจ๊คสุดยอดเว้ยคือคือพี่ตอนแรกพี่เห็นแค่นี่ของมึง
ของจริงเหรอ
จริงเหรอ
มึงไม่ของจริงสัตว์
ไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พี่จะจัด
พี่เป็นคนตลกพี่อย่าเล่น
แต่ทำจริงแต่ทำจริง
ทำจริง
เนี่ยบ้าปะวะเพื่อนเพื่อนกูแบบชื่อเพื่อนกูขนาดนี้เลยเหรอวะ
เรียกกูว่าจ่าแบงค์แบบทหาร
เฮ้ย
คือทหาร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 
เรื่องจริงนะ
อย่าอย่ามีเพียงคนมียศ
พี่ไม่อยากมีสีเหรอ
ตอนเริ่มเป็น
อย่าได้ชอบ
ตอนจบ
แต่ถ้าวันไหนบ้าน
เหรอพี่เทน
ถ้าวันไหนบ้านมึงเสร็จกูเข้าไปห้องมึงเห็นหมวกไปเลยมึงโดนกูด้วยสัตว์
พี่เป็นคน
มีแล้วมีคนเฮ้ย
ตอนจบเป็นผู้พันเหรอพี่เทน
เหี้ย
พี่อยากมียศเฉยพี่กู
ก็บอกแล้ว
เชี่ยนี่ไม่ผิวเลยวะยัดแม่
บอกผมไม่ฟัง
อะไรอะ ตึกพี่แบงค์ไง
เออกูไม่มีหัว
เดี๋ยวกูมีบนหัวเลย กูมีอีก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 ร้อนลูกกู
ขึ้นมากูขึ้นมา
หมดปะ
User left your channel.
มีอีกไหมมีไหมอีก
คอเหี้ยอะไร
คนมียาไหมน้อง
มีพี่มีมีมี เฮ้ย
เอ้ย มีใครไอ้สัตว์